วันนี้นะครับก็ ออก หาดูแพะนะครับตามคอกต่างๆนะครับ ก็วันนี้มี เป้าหมายอยู่ประมาณห้าคอกนะครับ แต่ไปไม่ทันครับค่ำก่อน ก็เลยดูได้แค่สามคอกนะครับ อันนี้ภาพนี่คือคอกแรกนะครับ คอกนี้ก็ ลุงแกบอกเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะครับ กฐินก็หายากครับแล้ง แล้วก็ผมดูแล้วเลี้ยงจำนวนน้อยตัวด้วยนะครับก็แล้วก็ราคา ลงมาร่วงแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่มีแรงผลักดันที่จะเลี้ยงต่อ แต่ก็ยังไม่ได้ขายนะครับ ก็เดี๋ยวรอปรึกษากับแฟนนะครับ แล้วก็จะติดต่อมาทีหลัง ว่าจะได้ขายไหมนะครับ อันนี้เป็นคอกที่สองนะครับนี่คอกที่สองอยู่ห่างกันพอสมควรนะครับ ก็วิ่งไปดู คอกนี้ก็เป็นปัญหาก็คือ คนเลี้ยงอายุมากนะครับ ตากระยายอยากเลี้ยงแพะก็ซื้อแพะมานะครับ ในราคาที่สูงพอสมควรนะครับ มีอยู่ห้าหกแม่ก็ให้ไปดูแล้วก็ไปดูให้นะครับนี่ เราก็บอกราคาไว้แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวรอปรึกษากันก่อนแล้วจะโทรมาอีกที ต้องเข้าใจครับเพราะว่าราคา ตกมาน่ากลัวครับ ส่วนคอกนี้ครับนี่คอกนี้มีอยู่สิบห้า สิบหกแม่นะครับ อันนี้ก็ยกฝูงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ปัญหาเดิมๆครับเลี้ยงไม่ไหวนะครับกฐินหายากนะครับ แล้วก็ไม่มีแรงผลักดันในการเลี้ยงนะครับ เพราะราคาตกต่ำเหลือเกินแพะต้องขายออก สงสัยสนใจ คอมเมนต์มาครับ